ออกมาที่มาเกวสครับผม มาเกวสออกมาที่โยนครับ โอ้ครับมาที่ซอนฮุมินนะ ซอน ซอนเล่นกับโซเตสตรงนี้โยฮันครับมาเลนหนีตรงนี้แล้วโยฮันครับซ้ายเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมโอ้โห และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะจะมาเจาะลึกมารีวิวในส่วนของรุดกุลิตตัวนี้ครับผมนะเทนเม็ดส้ม สามสิบ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบแปด ว่ามันเก่งกาจมากน้อยขนาดไหนท่านผู้ชมนะเล่นได้หลายตำแหน่งขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเจาะลึกในคลิปเดียวเลยก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของนักเตะกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะนี่ฮะตัวนี้ครับผมนะก็ผมแลกสับเปลี่ยนได้นะในส่วนของ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม สับเป็น หนึ่งร้อยสิบสามท่านผู้ชม ได้เป็นกุลิตมาถือว่าใช้ได้เลยครับผมนะตัวนี้ผมก็มาจับมายืนเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะตัวนี้เนี่ยกุลิตมันยืนได้หลายตำแหน่งนะแล้วก็ไม่ได้มีลดทอนด้วยท่านผู้ชมนะยืน ซี เอ็ม ก็ได้ยืน ซี ดี เอ็ม ก็ได้ ซี เอ็ม ก็ได้รวมถึงจับไปยืนเป็น เอส ที ยังได้เลยท่านผู้ชมนะ โอ วี อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปด เต็มแบบไม่ลดทอนนะก็ได้มาในส่วนของฝีเท้าเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด การยิง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าท่านผู้ชมส่งบอล หนึ่งร้อยหกสิบแปด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งรับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นั่นเองท่านผู้ชมนะเป็นขวา ห้า ซ้าย ห้า ถ้า skill ก็ผมจะอัพตามนี้เลยนะเป็นในส่วนของ ซี เอ็ม สอง แล้วก็ได้ในส่วนของ Box to Box มาท่านผู้ชมนะเป็นสองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการอัพอันสุดท้ายเนี่ยเม็ดส้มเนี่ยผมอัพเป็นการรับรู้นะจะได้ในส่วนของการรับรู้มา สิบห้า คุมตำแหน่ง สิบห้า แล้วก็การมอง สิบห้า นั่นเองนะครับผมหรือว่าหลายๆคนอาจจะไปอัพเป็นสภาพร่างกายก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกได้ถ้าอัพสภาพร่างกายเนี่ยก็จะได้ในส่วนของความก้าวร้าวความแข็งแรงแล้วก็สมดุลนั่นเองนะครับผมนะตัวนี้เป็นพลังงาน ห้า ดาวเต็มถ้า skill สี่ ดาวท่านผู้ชมนะดูฮะหน่วยก้านค่อนข้างดีอยู่แล้วนะในส่วนของลูกุลิตเนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลในส่วนของการยืน ซี เอ็ม นะครับผมนะตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของ skill เป็นอ่าฟิกทรงพลัง playmaker แล้วก็หม่งลูกทรงพลัง work rate สูงปานกลางนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจับไปยืน ซี เอ็ม ให้ดูว่ามันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่าท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับไปรับชมรับฟังกันครับผมโอเคท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวกด rank มาเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าในเกมรุดกุลิตของเรานะจะเฉิดฉายได้มากน้อยขนาดไหนครับ
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
ผมนะเริ่ม battle มาเลยครับ ผมนะแผนที่ผมมาในวันนี้นะท่านผู้ชมนะ
Perfect playing conditions.
ก็จะเป็น แผนที่ผม
I'm Derek
ใช้ เล่น ค่อนข้างบ่อยนะ
ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
ก็เป็น แผน อ่า สี่
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
สองสาม หนึ่งท่านผู้ชมนะเป็น สี่สอง สามหนึ่งวาย นะก็จับไปยืนเป็น ซี เอ็มนะมาดูว่าจะ
It's Albacete taking on Chelsea.
เฉิดฉายขนาดไหนในส่วนของลูกกุลิตนะผมนะ
Well, as always, I'm looking forward to this because
มาฮะเริ่มมาเกวสอะ เกวสโนเมนเดสนะ
Johan Cruyff.
โอเค มาที่นูโนเมนเดสผมนะเห็นปะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เติมสูงขนาดนั้นนะเพราะว่าด้วยแผนด้วยที่ผมเล่นนะดูว่าจังหวะแทงตรงนี้ปุริสิต
Nunovic. Ruud Gullit.
หันมาปั่นด้วยซ้ายโอ้โห
Can he do it? Oh, brilliant goalkeeping.
เกือบได้คุณผู้ชมฮะ เป็นชไมเคิลนะผมยังเซฟได้อยู่นะ โอเตสเปิดมาลูกนี้ยังไม่ได้
Well, not quite the corner he had in mind.
ฮะ
Goalkeeper has it.
เกือบแล้วเมื่อกี้นะ
Di Marco.
ปุริสิตนะผมนะคืนมาที่ด้านหลังออกมาที่โนเมนเดสเมนเดสออกมาที่ทางด้านของซอนฮะ
Gianluca Zambrotta. Now Son.
ซอนดึงอยู่ ตรงนี้ฮะให้มายัดมาที่โซคราเตสยังไงตรงนี้
Vieira. Socrates.
แล้วไม่ฟาวด้วยครับผม
Losing possession.
มาที่ทางด้านของ กุลิตมาแล้วแล้วตรงนี้โอ้โห
Ruud Gullit.
ยก
Nice looking pass.
สวยๆครับผมนะให้โยฮันครับ
He's in behind.
ตรงนี้แล้ว
Great movement.
โอ้ยยิงไม่ได้ฮะ
Saved by second chance. And with that, the first.
มาแล้วไม่ผ่านเฮียนี่ฮะ วี ได้ยังตามมาได้ฮะ
Zinedine Zidane. Andriy Shevchenko. And he's broken free.
ดักได้ผมนะยังอยู่ฮะ
Spectacular save. Top-class goalkeeping.
มาที่กุลิต
Ruud Gullit.
กุลิต เล่นกับปุริสิตนะ
Pulisic.
มาที่กุลิตเหมือนเดิมแล้ว
Gullit.
เลนตรง
What can Chelsea do from this position?
นี้มาเองแล้วกุ
Can they forge ahead?
ลิต อื มมันเลี่ยนไปหน่อยอะ
Oh, that was begging to be put home.
โอ้ย
But the goalkeeper and Chelsea still knocking on the door in the closing minutes.
ครับอีลาส ติโกมา แล้ว ต รงนี้ กุลิตมา พลิกมาตรงนี้ยังอืมบอลยังไม่เชื่องเท่าไหร่อะ
Can they find a winner?
ปุริสิตออกมาที่กุลิตอีกแล้วครับผมนะ โอ้เราจะหนี ไม่ ได้แล้วหมดเวลาเลยฮะ
And that will be all for this game anyway. No goal.
I think today.
โอเคท่านผู้ชมนะรอบที่แล้วเนี่ยผมยืนเป็น
Fernando Torres.
ซีเอ็ม นะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะจับมายืนเป็น ซี เอ็ม บ้างนะว่ามันจะ work ขนาดไหนส่วนของกุลิตนะเนี่ยมันก็จะถอยต่ำมานิดนึงนะพอมายืนเป็น
Chelsea have it back now.
ซี เอ็ม นะปุริสิตนะได้บอลมาตรงนี้ กลับมาที่กุลิต
Ruud Gullit.
กุลิตออกตรงกลางมาตรง นี้วิรา
Now with Marquez.
วิราต่อมาที่โซเตสยังได้ที่ทางด้านของโยนครับมาที่ปุริสิตนะปุริสิตกลับมาซาบาต้า
Now Cruyff. Pulisic. And that's great work to make sure it didn't go over the line.
เนี่ยจังหวะ นี้เราให้กุลิตโยนยาวๆตรงนี้อือหือไม่ถึงอะ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกบอลก่อนนะ มองไม่เห็นนะ
Franck Ribéry.
Can the owner of the red
ยังได้ซาบาต้า
Perfect challenge.
sports car, that's the red sports car parked outside main reception, please
มาที่กุ ลิต อือหือยังอยู่ฮะ
Vieira.
return to your vehicle.
หรือว่าจะได้แบบครอบครองบอลเยอะขึ้นนะพอ มายืนเป็นในส่วนของตำแหน่งอ่า
Pulisic now. Cruyff.
ซี เอ็ม นะแล้วกูโยนครับ ไม่ได้ฮะ
Oh, now that is an excellent.
โอ้โหลิดยัดตรงนี้ มาที่โยนครับเลนมาตรงนี้ไม่
Johan Cruyff. Cruyff.
ได้บริสิทธิ์เรียบร้อยท่านผู้ชมนะโอ้โหจังหวะอีลาสติโก้นะเมื่อกี้ไม่ใช่เลนเจมนะ
Can they put it away? And there it is! A goal! I must say, much to the annoyance of the keeper.
นี่ฮะ ว่ากดเต็มข้อไม่ได้แล้วบริสิทธิ์ตามมาซ้ำ หาย เลยฮะ
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very un...
ว่านำพวกคามดักได้โนเมนเดสจะสวนนะ
To begin with. Promising passage, but came to nothing.
ออกมา ที่โยนครับ โยนครับไม่ ถึงอะ
Good tackle. And ball back with P S G now.
ไม่ได้อีกแล้วนะติดโลลงบองนะ มาที่โซเตส โซเตส
So nearing the break, Chelsea hold the edge.
ยังดักอยู่แล้ว ตรงนี้โยนออกมาที่โยนครับ
How about your assessment of what you've seen from them in the first forty-five?
ไม่ ถึงอะ จะให้ที่ ตั้ง
Well, I think that...
Kroos. Van Basten. Robbed of it by Vieira.
โอ้วีร่าออกมาที่มาเกวสครับผม มาเกวสออกมาที่โยนครับ โยฮันครับมาที่ซอนฮุมินนะ
Son.
ซอน ซอนเล่นกับโซเตสตรงนี้โยฮันครับมาเลนหนีตรงนี้แล้วโยฮันครับซ้ายเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมโอ้โหดู
Socrates. Cruyff. Will he finish? And a goal to give them the lead.
ฮะ ทำสวยจัดๆนะ
Reward.
เนี่ยโซเตสเบิ้ลมา แล้วฝากมาตรง
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and there's certainly no doubt about the finish.
นี้แล้ว ยึกยักหนี ครับผมนะสับมาแล้วกดซ้ายครับผมเรียบร้อย ฮะ
He really hits it with power.
หนึ่งศูนย์ครับออกไปเป็นบอลทุ่มของทางด้านของซอนนึงมินนะออกมาที่กุ
Son.
ลิต
Ruud Gullit.
กุลิตเล่นกับ วีราผมด้านกว้างครับมี
Patrick Vieira.
ที่
Moving the ball well here.
ภูริสิทธิ์ มาแล้วเอาอีกแล้วครับผมนะเลนมาลูกนี้เรียบร้อย
It's neat passing. Cruyff. And it's gone in here.
อีกแล้วฮะโอ้โหคุณผู้ชม
Just what Chelsea fans wanted to see.
เนี่ยจะเป็นอิ ลาสติโก้นะ
The lead extended to two goals.
ขออภัยฮะเมื่อกี้นะ เนี่ยเป็นอิลาสติโก้สวยๆผมแล้วได้
Well, I have to say that's a brilliant finish.
ซ้ายของโยน ครับไม่เหลือฮะ
He wraps his foot around the ball and curls it brilliantly.
โอ้กด ออกไป เลยฮะจังหวะนี้นะท่านผู้
I'm not sure the keeper could do anything about that.
ชม โอ้โห เป็นการทำเกมของกูลิตนะผมที่ทำมาค่อนข้างดีแล้วยัดต่อมาเรื่อยๆฮะ เนี่ยถือว่าผมยืน ซี ดี เอ็ม ใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย
Clearly the better side.
พับเข่าลงมา
Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me.
ตรงนี้มี เพื่อน ทำทางมา กดลูกนี้ยนครับเรียบร้อยท่านผู้ชม
They're just not.
สามศูนย์นะ โอ้โหจังหวะแท็กอินตรงนี้นะเนี่ย จ่อจ่อจัดครับ โอเคผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวรุดกุลิตของเราผมเทนเม็ดส้ม สามสิบ ได้มา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบแปดท่านผู้ชมนะก็ถือว่ารวมๆเนี่ยใช้ได้เลยท่านผู้ชมนะถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ได้มีจังหวะยิงมากมายแต่ว่าเติมกงเติมเกมเล่นเกมรับเกมลุกเนี่ยถือว่าใช้ได้ในส่วนของรุดกุลิตนะอาจจะไม่ได้ผิวเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะว่าด้วยความที่ patch มันเปลี่ยนใหม่ด้วยนะในความรู้สึกผมนะถ้าเป็นกุลิตตัวเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเก่งกว่านี้มากนะแต่ว่านี้มันเน้นแบบว่า patch เขาอัพมามันค่อนข้างสมดุลซะมากกว่าแบบเน้นจังหวะเข้าทำอ่ะถ้าเกิดว่าใครแบบใจเย็นๆแบบมีแผนที่แบบเน้นๆอะไรเงี้ยแบบว่าต่อบอลนานๆแล้วค่อยเข้าทำจังหวะอะไรผมว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จอบตอบโจทย์นะในส่วนของลูกกุลิตรับได้ลุกดีครับผมนะประมาณนี้ด้วยกันจังหวะจบสกอร์อะไรต่างๆก็ยังทำได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้พิ้วเหมือนเมื่อก่อนผมให้ไปประมาณเก้าเต็มสิบแล้วกันในส่วนของลูกกุลิตตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูติดตามหน่อยว่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะว่าจะมีตัวอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมานะในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าใช้ได้ยาวๆอยู่ในส่วนของลูกกุลิตนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันฝากไว้ด้วยนะเพื่อนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้ท่านผู้ชมนะสุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเดิมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันนะผมมาครับ